อันนี้1.9ใช่ไหมนี่
ใช่ครับตัว2022
ครับผมล่าสุดแต่คันนี้แต่งสวยนะครับ สวยมากรุ่นนี้ ตะกัวตะพิ <laughs> ใช่ไหมตะกัวตะพิเนาะ วันนี้นะครับมาขับรถหรูนะครับขับรถสวยมาเพื่ออะไรนายหนุ่มลองบอกมาสิ ฮะ เพื่อเอาอะไรนะ นายเจ้าของคนไหน ไอเอารถยนต์มาเลยเพื่อจะซื้ออะไรเนาะเมื่อกี้ ตอบหน่อย
ซื้ออาร์มกับเบาะครับ
อ๋ออาร์มเนาะอาร์มไปใส่110ไอเนาะ
ครับ
มามีให้ครับ อ่าน วัยรุ่นตะกัวตะพินะครับนี่ คนหนึ่งได้อาร์มกับเพลาอีกคนหนึ่งได้เบาะปาดของกิจ อีกคนหนึ่งก็ถือเพลาให้มีส่วนร่วมนั่นเนาะ โอเคครับ